ก็จะมีคนนำโฉนด มาเสียบไว้ก็เพราะว่า ท่านอาจจะช่วยให้ขายได้ขายเร็ว
ที่กงเต็ง
อ๋อ
กัง
พญาเสือเหรอ ที่ในเรื่อง
ใช่
บุพเพใช่ไหม
ใช่ใช่แหละ
รถเข้าลิฟต์ วูบวูบวูบ
อันนี้ที่กี่คน
บลูเบอรี่
เออ
หาบลูเบอรี่ดีบลูเบอรี่
วัดความสุขได้ตาช่าง
วัดยังไง ฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรนะคะติดต่อใครนะคะ
ที่นี่นะวัดชนะสงครามถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยจอดรถชั่วโมงละ10 บาทลองมาวนหาที่จอดดูแล้วกันแต่ว่าตรงนี้โชคดีมากที่แบบ คนน้อยๆอ่ะวันนี้มันเป็นวันธรรมดา ไปไหนวันนี้
ถวายสังฆทาน
จะไปหาจุด ว่าเขาถวายสังฆทานตรงไหน
จำได้ว่าเหมือนตรงนั้นนั่นตรงนั้น
ต้องผิด
ผิด ไปเอารองเท้าก่อนไหม
ผิดแล้ว นู่นไปถวายตรงนู้นสังฆทาน
อ๋อเอาไป
เดินไปเหรอ
ไปเดินเอาของวางนี่
กลับไปใหม่กลับไปใหม่
กลับไป เอารองเท้าลืมรองเท้าถวายสังฆทานอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มาสังฆทาน ถวายพร้อมกัน
ใส่ซองไหม
โอเค
ใส่ด้วยกัน
ต้องรอคิวเพราะว่ามีคนรอเยอะ
จะเป็นสิ่งที่ดี
จ้าไม่เป็นไร แล้วทีละคนนะครับไม่ได้ฉันเอง เข้าใจ นั่งรับทีละ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง โอเคก็เข้าใจนะ ขวดน้ำเนี่ยการที่พระเขาให้ยะถาเนี่ยโยมว่าอุทิศพีติโยเนี่ยอันนี้จะเป็นการแผ่บุญกุศล แผ่นี่คือใช้กับคนที่มีชีวิตหรือคนเป็นภาพแข็งแรงอันนี้คือการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลในช่วงตอนที่สัพพีนะ ที่อีโตทินัง เทปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัตโตภวะ อภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโน จัต
ปิดเสา
เออเสาบัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ในโบสถ์ต่อดีกว่า
เสร็จ
โยมได้ทั้งหมดหรือยัง
ได้
ยัง
ยังเนาะ ทั้งหมดจากทางวัด คนละขวดนะสามารถดื่มได้หรือจะเอาไปผสมน้ำอาบก็ได้นะ
นิมนต์ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะ ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ภายในโบสถ์นะเขาก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แต่ชื่อพระพุทธรูปอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีข้อมูล
ตรงนี้เมื่อกี้เห็นคนมาไหว้เยอะมากเลยอ่ะ นี่ไง
เป็นเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม
ตั้งแต่ 2508
ขอให้ลูกช้างชนะ สงครามทุกสงครามชนะทุกคน
สงคราม คณะอุปสรรค
ชนะอุปสรรคและความมารร้ายต่างๆให้หลุดพ้นออกไป
ไปไหนต่อ ไป
เสือป่ะอันนี้เขาเสือป่ะ
พญาเสือเหรอ ที่ในเรื่อง
ใช่
บุพเพใช่ไหม
ใช่น่าจะนะ
ที่เรื่องบุพเพที่เป็น ที่มี
ที่เป็นพระเจ้าเสือน่ะ
ที่เป็นพี่ก๊อตใช่ไหมที่พี่ก๊อตเล่นใช่ไหม
เออใช่ใช่น่าจะใช่มั้ง
พญาเสือ ใช่เหรอ
พระเจ้า มหาสุรสิงห์สีหนาถ ใช่แหละ
เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมปวดฉี่
ห้อง
ฉี่ วันนี้จะแวะมากินส้มตำร้านเจ๊ปุ่น ร้านเขาอยู่ตรงนู้น นั่นน่ะ ตรงโค้งๆตรงนั้นน่ะเออไม่ต้องกลัวนะที่จอดรถก็คือมาจอดตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะห้างเนี้ย China World รถต้องขึ้นลิฟต์
เออแต่ไม่รู้นะเมื่อไหร่จะได้คิว อย่างว่ามาแถวนี้ก็อาจจะ
หาที่จอดยากนะ เอาจริง
วันนี้ตอนแรกจะไปศาลหลักเมือง แล้วก็ไปวัดโพ สุดท้ายหาที่จอดรถไม่ได้
ใช่ เพราะว่าวันนี้มันคือวันครูวันที่ 16
แต่ว่าเราไปวัดชนะสงครามมาแล้วไง เราก็ไปถวายสังฆทานมาก่อน
อ้าว ได้คิวแล้วอ่ะไป รถเข้าลิฟต์
นี่ไม่เจอนานแล้ว
อ้าวอ้าวล้อตรง
เสียวจริง เข้าทีไรก็เสียวจริง
อ่ะพ่อ
ตรงนิดนึง
วูบวืบวูบวืบ
ไป
เอถึงแล้ว ลิฟต์รถขึ้นลิฟต์ไปหาข้าวกินก่อน มาแล้ว
ไป ถึงแล้ว ร้าน
อุ้ยดูปลาดุกดิ
เจ้าเก่าแก่
เข้านี่ไหมเข้าแต่ว่ามีที่นั่งหรือเปล่าไปหาที่นั่งก่อน ตรงไหนเอ่ย
คิวเยอะมาก
วันนี้ติดเที่ยง
ตอนเที่ยงเองแต่กินอะไรตำไทยใส่ปูหนึ่งพริก2 เม็ดแกง
แกงหน่อไม้
ใช่ไหม
รวมใช่
แกงหน่อไม้รวม
หนึ่ง
แกงหน่อไม้เฉยๆไม่มีรวม
อ๋อ
ลาบไก่ทอดไหมหรือว่าลาบปลาดุก
เออลาบปลาดุก
ตำตกลงกินตำอะไร ไหลบัวปูปลาร้าไหมล่ะ
มีอะไรบ้างต
ไหลบัวปูปลาร้าปูปลาร้าปูปลาร้ากุ้งสด
เอา ไม่มีหมูยอค่ะ
ตำหมูยอปูปลาร้า
เออหนึ่งเอาข้าวเหนียวสองนะคนละเอาจีนหนึ่งก็ได้อะ
ขนมจีนหนึ่งอ่ะกินคอหมูทอดหนึ่ง
คอหมูข้าวเหนียวสองขนมจีนหนึ่งลาบปลาดุกแกงหน่อไม้ตำหมูยอปูปลาร้าไข่ปูพริก2 เม็ด
ค่ะ
18นะ
คอหมูไปดูไก่ก่อนค่ะ
ไก่เลือกใส่จานได้เลยค่ะจานฟ้าจานชมพูได้เลยนะคะ
เอาฉันเอาน่องหนึ่งปีกหนึ่งเอาหนังไก่ด้วยได้ไหม
ไก่ทอดใหม่ๆร้อนๆ
เนี่ย
เธอเอาน่องหรือเอาปีกนะ
ฉันเอาปีกหนึ่งอะ
สอง
เพราะมีคอหมูแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาด้วยได้ไหมอุ้ยมีไส้ทอดด้วยนะ
ทอดเหรอ ก็ใช่ไงเมื่อกี้ที่ป้าบอก ไป
เดี๋ยวเดินไปล้างมือก่อนนะ
อุ้ย อ๋อ
8 8 ลาบปลาดุก
มีลาบปลาดุกแม่นบ่
ใช่
ค่ะ
นี่ลาบปลาดุกนะ
ลาบปลาดุกอย่างเดียว
ลาบปลาดุกนะ
ได้
แล้วไส้ทอดเดี๋ยวลองกินไส้ทอดหน่อย
กินกระเป๋ามัน
เอาเหรอ
ไม่มีรูเหรอ
สแกน744เด้อเดี๋ยวหมู3 ขีดด้วยกลับบ้าน เก็บตังค์เหรอคะ
เหลือแกงหน่อไม้อันนึง เนาะ กระติบจิ๋ว ผัดแกงหน่อไม้หนึ่ง
แกงหน่อไม้หนึ่ง ปูอร่อยนะคะแม่ดองเอง
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ปูจืดแล้วก็ดองเอง
อ๋อโอเคค่ะ
224เดินมานะ ไปเอาหมูสับ
ข้าวเหนียวนุ่มมากอ่ะ
นี่แกงหน่อไม้มาแล้ว
แกงหน่อไม้มาแล้ว
อันนี้กี่คน
ชิมชิมนี่
เนี่ย โหอร่อยมาก
ดี
อย่างที่ต้องการเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่อย่างที่คิดแล้วนะ
ใช่ตาหายเลยเนี่ย
ตาเตอไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้วเออน่าจะหิวข้าว นี่ล้อ ปกติมากินกี่ชิ้นอะ
ปกติเคยมากิน5 ชิ้นใช่ทุกทีก็5 ชิ้นทุกรอบ เอาละ เคยไปตั้งแต่ร้านที่แบบเป็นรถเข็นไม่มีร้านอย่างเงี้ยเป็นรถโต๊ะข้างหน้าอย่างเงี้ย จนทุกวันนี้เป็นร้านใหญ่โตขึ้นมา
อืม ลาบเป็ด
โอ้ยแล้วเป็ด อร่อยค่ะ อุ้ย
ใส่ลงไปเลย แล้วตรงแล้ว
ตรงไหม
ตรงเผ็ดพอดี คอหมู
ลูก จิ้มไป
เอาเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟก่อนนะ น้ำแข็งสองแล้วก็เป๊ปซี่ฝาดำ ตกทุกอย่างในวันนี้ พอ
ไป
ยังไม่จบ กินไม่หมด ไก่ห้า
หมูมีไส้ทอดด้วยนะ
มีหมูมีไส้ ขนมจีนหนึ่ง เป๊ปซี่หนึ่ง539อ๋อโอเคค่ะ
ฉันขนมตรงนี้ไหมล่ะ นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ไหม
ก็อยากกินพอดีเลย
กินเปล่า กินนี่ด้วย เอาชุดเล็กเอาชุด
ไม่ต้องไปมุมนู้นละ
ไม่ต้องไปตรงนี้ตรงนี้เนี่ยหยุด
อ่ะ ไปเอาอะไร
เอาชุดเล็กชุดหนึ่งค่ะอันนี้
อันนี้อะไรนะ เอากล่องนึงค่ะ เท่าไหร่คะอันนี้
อ๋อเอาแต่สักครู่เหรอ
40เราแต่สักครู่ ไปได้แล้ว อุ้ยอยากกินก็อยากกินก็ได้มา
บ้าบิ่นก็มี บ้าบิ่นบ้าบออะไรมา
เมื่อเช้านี้บ่นว่าอยากกินสาคูไส้หมูข้ามมาเจอเฉย
สมุสิขู
ไปฉี่โปฉี่
ไปชั้นสี่ค่ะไปชั้นสี่
ทำไมอ่ะชั้นอื่นฉี่
มันดูจะเงียบดีไง
จริงมากสรุปไปคนเยอะมาก อ๋อเย็นมากเลย เนี่ยเราก็ซื้อเนี่ยไปทำเสื้อได้นะไปตัดเสื้อ
นี่แหละผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียง
เอาไปตัดเสื้อเนาะพวกนี้
ไปตัดอ่ะ
ตัดเองชั้นสี่ใช่ไหม
มาศาลเจ้าอีกแล้วค่ะวันนี้
อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู
ใช่ อันนี้อยู่ตรงริมน้ำนะคลองสาน
ที่เนี่ย เขาให้มาขอเกี่ยวกับอะไรนะอันนี้
เนี่ยลองไปอ่านป้ายสิ ก็เสริมความเป็นสิริมงคลนะ เขาบอกว่าปีนี้คนเกิดปีจอให้มาไหว้ศาลเจ้าพ่อกวนอู นี่องค์เก่าแก่ที่สุดก็คือองค์ที่อยู่ด้านในเนาะ แล้วก็องค์ใหญ่เนี่ยก็จะมีคนนำโฉนด มาเสียบไว้ก็เพราะว่า ท่านอาจจะช่วยให้ขายได้ขายเร็ว ท่านในจับอาวุธ สาธุ แต่จริงๆมีองค์ที่3นะ อยู่ทางด้านนี้ นี่องค์ที่3อยู่ทางด้านนี้ อ๋อ
ต้องไปเอาธูปก่อนไหม อ๋อมีให้เป็นชุดๆแบบนี้
ใช่
ต่างกันยังไงอ่ะ
ก็แค่สีต่างกันนี่ไง
มีสองสีอ่ะ
ใช่ แล้วก็เทียน
อ๋อนี่ธ
ธูปหอม
ูปหอมอันนี้ไม่อันนี้หอมเหมือนกัน
หอมหอมทุกธูป
เทียนซ้ายขวา
ใช่เทียนก็คู่เดียวแค่นั้นแหละ ไป
แล้วก็ตั้งพอยอด จะยกจะให้ยกออกมาเลยถ้าเกิดว่าจะให้อากงให้ ผมตั้งไว้10,000 แล้วก็ไปโยนไปบอก
ได้
อากงอนุญาตนี่ให้ ยอดและให้ราคาเขาเลยทรัพย์สินแล้วก็ จะไปไม่ตลอดไม่ว่าจะของหรือว่า
จุดธูปเรียบร้อย
ไม่ติดอันหนึ่ง
เพิ่ง
ติดแล้วอันนี้
ติดเลย ถ่าย
ครับจุดธูปจุดเทียนถวายเลย และจุดธูปกล่าวคำบูชาเดี๋ยวธูปไปปักข้างนอก ธูปปักข้างนอก3จุดครับที่กงเตงอากงกวนอูอันนี้กวนอิม3จุด
ไปปักตามเลขเลยไปปักตามเลขเลยนะคะ
ครับ จุดที่1ที่กงเตง
อ๋อข้าง
5 ดอก
หน้านู่น5 ดอก
จุดที่2กระถางใหญ่อากงกวนอู3ดอก
อ๋อกงกวนอู 3 ดอก
จุดที่ 3อันนี้กวนอิมท่าน้ำ3ดอก
อ๋อไปกวนอิมท่าน้ำตรงนู้น
อ๋อนี่ไง
5 ดอก
ก็จะมีเป็นจุดๆจุด
ใช่
โอ้โห โอ้โหทุก
โอ้โห
เจ็บ
มองไม่ชัดแต่สั่นกระตุก กระถางใหญ่อันนี้ไหว้กระถางใหญ่ของเจ้าพ่อกวนอู
เหลือ3 ดอก
สามดอกเจ้าแม่กวนอิมสามดอก ไปด้านหน้านู้น ไปเจ้าแม่กวนอิม
ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแล้วก็คือก็จะเป็นแต่แบบเทพเจ้าเยอะจะไม่มีพระไทยนะ เพราะตรงนี้เป็นเทพเจ้ากวนอู
นี่ จุดที่สามเจ้าแม่กวนอิม
3 ดอกสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่สามดอกครบแล้ว
อ๋อแล้วตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นไม่ต้อง ไปเสร็จเรียบร้อย
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
เดินขึ้นไปได้ไหมไม่ได้หรอมั้ง
เหรอ
ข้างบนเป็นอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะเป็นที่เก็บของอาจจะขึ้นไม่ได้นะ ต้นเสาแต่ตาม ศาลเจ้าอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ ชอบเป็นแบบ มีมังกรล้อมรอบแบบนี้เนาะ
โอเพนเฮ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะ
ฮะ
คนเยอะมากเลยดูลง
บ้านอากงอาม่านะ
เออ ยังไงต่อ ดูอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้แปลกอ่ะ อ๋อไปเฮ้ย เอาเป็นเครื่องดื่มอย่างเดียวดีกว่า เรายังไงต่อ ก่อนแล้วค่อย เอาชาพีชก็ได้อะชาพีช
ชาพีชใช่ไหม
เอาเนยนม
ชาพีชนี่มันหวานอยู่แล้วป่ะคะหรือว่า
จะใส่หลักของเขาไงใช่ไหม
ใช่เหรอ อ๋อก็คือเป็นน้ำไอ้นั่นของเรา
โอเคโอเค
งั้นเอาชาพีชแก้วหนึ่ง
ขนมปังเนยนมหนึ่ง
อันคาราเมลลาเต้อีกแก้วหนึ่งเย็น นี่ไงได้แล้ว เหลือแต่ขนมปังอย่างเดียว
อ่ะเธอถือหลอดมานะ
สถานที่ตรงนี้ก็โบราณโบราณนะ
รอขนมปัง
มาแล้ว1 ชั่วโมงกับการรอคอย ไข่ นี่ของเธอใช่ไหม
ไม่กินมั่วกินเลย
ไม่จะไปกินชิ้นใหม่แล้ว เพราะเราต้องกินชิ้นเหมือนกันสิ
ยังไง
ก็เธอเป็นกลางๆก็เป็นหัวอย่างงี้ไง
กินมาเถอะเพราะว่าเนี่ยอิ่มเนี่ย
ใช้มือทำไมมือไม่ล้างเลย
นั่นน่ะสินะ อันนี้ไม่เอาละ กลับไปแล้วอ่ะเพิ่งรู้ว่ามันมีพีชคิดว่าเมลอนเลมอน
มาดูด
กินไหม
กินน้ำหน่อยอยู่น้ำมาก เปรี้ยวปี๊ด
อันนี้คืออะไรบลูเบอร์รี่
เออ
บลูเบอร์รี่ดีบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่
เต้นด้วยปะ
เพราะฉันคือ
นี
ฮัลโหลส่วัสดีค่ะ
reception ทำของเขาพังหรือเปล่าเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยเห็นไหม
ใช่มันต้องหมุนกลับมา
มันหมุนไม่ได้นะมันหมุนแค่ฝั่งเดียวนะ
นี่เขาหมุนสมมติ4 2 1เขาหมุนแบบนี้ ก็เป็น reception ใช่ไหม
เอออันนี้อ่ะ ถ่ายมือ เอออันนี้ถ่ายวิดีโอแล้ว ไอ้ถ่ายกล้องถ่าย
วัดความสุขได้ตาช่าง
วัดยังไง
เดี๋ยวฉันต้องขึ้นไปนั่งหรือเปล่า ฉันนั่งปุ๊บก็จะรู้ว่าฉันมีความสุขมากน้อยแค่ไหนถ้าหนักก็แปลว่าฉันมีความสุขมากแต่ถ้าเกิดถ้าเบา
ถ้าเธอ ความสูง
ความสุขความสุข
อ๋อความสุขได้ยินว่าความสูง
ความสูงก็ใช้ส่วนสูงงี้ไม่ใช่ฮะ
อ่ะไปนั่งนั่นเดี๋ยวถ่ายให้ ดำอ่ะต้องตรงนี้ ดำจริง
น้อยอ้วนอย่างเงี้ย แสงสว่างเอาไปว่าความสุขอยู่ ไป
ไอ้อีกอันนึง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ อะไรนะคะติดต่อใครนะคะ ฮัลโหล
สัญญาณเตือนภัยดังแล้วไปเถอะสัญญาณเตือนภัยดังแล้วไปดีกว่า
อ๋อนี่ห้องน้ำระวังนะสะดุดนะ
ไป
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 เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยภารกิจ ฟิชชิ่งนี้
ภารกิจฟิชชิ่ง
เดี๋ยวแวะไปหา ช่วงกับลินหุ้ยก่อนนะเป็นยังไง ยังไม่อยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอกลับจีนไปหรือยัง
จบทริปมู EP 2วันนี้เราไปแค่2ที่เพราะว่า ไปหาที่จอดรถตอนแรกตั้งใจจะอะไรนะไปวัดพระเชเนาะวัดโพแต่ว่า
ใช่
ไม่มีที่จอดรถเลยวนแบบหลายรอบมากก็เลย ได้ไป ถวายสังฆทานที่วัดชนะสงคราม
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาต่อที่เนี่ยศาลเจ้าพ่อกวนอูที่นี่เขาต้องมาขออะไรนะ
มาขอแบบว่าเอาอย่างสมมติใครอยากขายที่ดินอยากจะขายบ้านนะหรือขายอสังหาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเอาโฉนดมาฝากอย่างเมื่อกี้เนี้ย
เออ อืม มีไหม
ที่เราไปถ่ายใช่จะมีตรงที่รูปปั้นองค์ใหญ่ที่เจ้าพ่อกวนอูยืนอยู่ใช่ไหมจะมีคนอ่ะเอาโฉนดมาเสียบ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 ไว้
เออ อืม อืม
ก็นั่นแหละคือเขาเอาโฉนดมาฝากให้แบบโดนบันดาลให้แบบขายได้ไวๆกับได้ราคาที่
หมายความว่ามาขอเพื่ออยากจะขายบ้านขายอะไรแบบอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
ขอให้ขายได้ขายออก
ใช่ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยากจะขายบ้านอย่างเงี้ยก็มาเสียบไว้
เอาโฉนดแบบที่ถ่ายเอกสารนะไม่เอาโฉนดจริงนะ
ใช่โฉนดจริงอาจจะอยู่ในธนาคารอาจจะไม่ได้มาด้วย
คือขอเรื่องบ้านเรื่องช่อง
อืม
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาขอแบบทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบเนี้ยโชคลาภอะนะเทพเจ้าแห่ง
ก็เทพเจ้าอะเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีเทพเจ้ากวนอูแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงริมน้ำบริเวณนู้น
ใช่ ใช่แล้วก็มีแบบว่า องค์ทีกงฟ้าดินไหว้ฟ้าดินก็คือเป็นจุดที่หนึ่งที่เขาไปไหว้
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นเทพเจ้าจะไม่มีพระไทยนะก็มาขออะไรตรงนี้ได้แต่ว่าหลักๆก็คือขอเรื่องอสังหาริมทรัพย์
ใช่ ใช่ขายออกขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะโชคลาภอะ
สั่ง ขาย รอขนมปัง1 ชั่วโมงฮัลโหลบ๊ายบาย โอเคงั้นก็จบไปวันนี้ Go2Goal ดูโอไปโผล่ทุกที่ก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปจะไม่มีมูแล้วนะอยากจะไปเที่ยวที่อื่นบ้าง ฝากติดตามด้วยนะคะ Go2Goal ดูโอไปโผล่ทุกที่
ดูเอาพอ
ไป
เสียงดังแกเสียงดังเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเขามาว่าไปดีกว่า